วันนี้เด็กไม่ซ่าเด็กเจ็บตา เด็กเราไม่ซ่านะ เดินเฉยๆตามองไม่เห็นหมาเลย
ตาล
บ่หูบ่หูมาเป็นอย่าง
เป็นไปได้
เอาละเอาละเอาละ
ฮะ
เฮ้เฮ้เฮ้หมาก็เล่นกับช้างนะ
ลอย
เดี๋ยวไอ้ลอยลอยลอยชอบเล่นกับ ลอยชอบเล่นกับไอ้นั่นอะ เดินเล่นคนเดียว เงาเงาลูก อยู่อยู่คนเงาเงาอยู่อยู่ความเดียวได้ บัวบานไม่มาเล่นด้วยบัวมาไม่ได้ลูก อาทิตย์หนึ่งมัน เจียวไม่อยู่มั้งสงสัยกลับบ้านนะครับ เจียวไม่อยู่แล้วไม่กล้าปล่อยบัว ที่เกียจเถียงกับลูกชายนะครับ อันนี้จริง ถ้าเขาโดนผมสัก บ่นให้สักทีหนึ่งเขาจะกลัวอยู่
ยางเขาไปเบิ้งเซ็ตยางโชว์เขาเบิ้ง
คันละลูก คัน
ทำหน้าว่าเสีย
เสกจอมจับช้างอาบน้ำเอารีบไปวะ ดู บัวบานแอคท่ารอแล้ว แต่ละมุมแล้วแต่ละคน
รอดไม่รอด รอดไม่รอด
เฮ้เฮ้เฮ้ ดูบัวดูบัวดิ วิ่งไปชนอะไรลูก
มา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 
ปิดแล้วปิดประตูให้หน่อย ฮะ ปิดแล้วเซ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 โน่ไปแล้วเซ เฮ้ย เอาละเอาละโอ้ยเนาะ เฮ้ยเอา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  เอาตาแป๋วเลยเอาเอาเอา เฮ้ยเอาเอา เอาไปลูกไป ไป ไปลูกไป เอาเลยครับเอาเลยครับ สปีดเลยครับ ดูบักบัวนะฮะ บัว <laughs> อยากออก ปล่อยข่อยไปซาพญายเสีย ข่อยสิออกไปสู่ขอบฟ้า เอาเลยเข้ามา นี่ไงพี่อยู่นี่แล้ว เชิญ ดื้อแท้ฮะ ฟาดดิ เดี๋ยวเอาสับปะรดนี่ไปให้เจเจดีกว่า เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย เพชรดอก มี
บัวมีแต่
มะช้างเสืออยู่ตรงนี้ กลัวอะไร
ยาถึงโอ้สีเสียงแข็งเหรอวะ
ฮะ
กดแข็งเลย
เออนาโนไปเล่นกับบัวแล้วนุ่น
โอ้ยลืม
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดดาวไปเฮ็ดดาวเก็บไปเลย ต้องไปสนใจ อย่าไปสนใจ อืมเราเก็บของเราไป เอ๋ ไป คิดดิ ถอยเอาไปเร็ว อืมเบิ่งบัวบัวขึ้นกันละพุ่นพุ่นพุ่น เบิ่งพุ่น โอ้โหนาโนตกใจ ตกใจพี่บัว เดินมาดอกอะไรจ๊ะวัยรุ่นเหรอ วัยรุ่นมาทำอะไรจ๊ะ
ไม่ดู
เอาบางอันนี้พ่อบางอันนี้เอาเอาบางไหนจ๊ะวัยรุ่นจ๊ะ มาทำอะไรแถวนี้เหรอจ๊ะเออ ใส่เสื้อสีแดงด้วยมันแสบตา อะไรจ๊ะ ให้ ถ้าผุนมีตะขอบ่เห็นบ่ ผุนไหม แม่นแม่นตะขอบ่น่ะไม่ เอาใหม่มากเลย เออแมนยูนะ อุ้ย ชื่นกินอ้อยเปลืองมากเลย บัวบอกจ๊ะเอ๋ วัยรุ่นทำกินจ๊ะเอ๋เป็นไงจ๊ะ อะไรจ๊ะโดนลุมเหรอจ๊ะ อาบอลเด็กใหม่เหรอ เก็บไปเลยเก็บไปเลยไม่ต้องสนใจเก็บไปเลย โอ้จ๊ะเอ๋อะไรจ๊ะ ดึงมาดึงมาดึงมา เฮ้ยเอาไว้เล่นซ่อนแอบฉันหน่อย ไป ถอยให้ชื่นโอ้ย มันหยุ่มยังกับเด็กหน่อยเขาจะเก็บอันนี้ให้โอ้ไม่ใช่เด็กน้อยสิเป็นพี่เองอีก เองตัวเล็กกว่าเขาอีกเองอายุน้อยกว่าเขาแต่ว่าตัวโตเฉย เขาเท่าไหร่สิบสามแล้วปะ สิบสามเป็นวะคือสิบสี่
หกร้อย
สิบหกเออลืม สิบหก โอ้โหดู
โอ้
ว่าสิเด้อโยนแม่
ดู อืม ดูสองเชือกนั้นก็ตีกันครับเรียบร้อย
เย็นนะวะ อู้ นี่มันไข่อนาคอนด้านี่หว่า
ไข่อนาคอนดา
บ๊ายบาย
ไข่ขี้เกียจ ครับ นู่นฝั่งนู้นก็เล่นกันครับ
นะ
หลาวันนี้จะไปใส่นะ โอ้โหดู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 โอ้โหดูครับ ดูบัวบาน
อันนี้อ้ว
แบบอยาก
เฮ้ยมาทำไมวะ
ดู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 
มาทำไมวะ
โอ้ย ตาแดงแดงอย่ามันยะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข่าจะกิ้ว
ตาดำดำ
เฮ้ยหรือคันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายเย่
ที่ตรงไหนข้างบนไหม ยังบัวที่ไหนบัว
จะถามว่าไข่บัวบานตรงไหนช้างนะครับเขาไม่มีเอ่ออัณฑะนะครับ มีอยู่ แต่ครับผมจะหมายความว่าไม่มีข้างนอกครับ มันอยู่ข้างในนะครับอยู่ข้างใน อยู่ตรง
เขาเขาเนี่ย
บริเวณนี้นะครับข้างใน เอามือล้วงเข้าไปครับก็จะไปกระตุ้น เอาเร็วๆเถอะคุณฮะไอ้ขาดมาคุ้ม โอ้โหมีการเจ็บวิชาแบบใหม่โยนอีกครับ
โอ้ยเนาะ
เร็วๆโอ้โหเข้าเฉยครับจะเอ
พวกเขา
จะเอ
อันนี้พวกเขา
เร็ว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 
มันแตกกันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคว่ะ กูก็ไว้สิ
นี่มานี่นะมาอยู่ขางไอ้นี่มั้ย
คุณคนหลังไหม
บ่บลาไหมมานี่มานี่ แล้วยังซิด โอ้ยเด็กนี่ ทั้งเล่นทั้งเก็บนะครับ นาโน เออเบิง เบิงมาข้างหลังนี่ก็ทยอยได้นี่ข้างหลังนี่สวัสดีครับ เฮ้เดี๋ยวสวัสดีครับ
มีอย่างผมซอยปะครับ
เออ
เออนั่นนั่นนั่น
นะนะนี่จะเตะเตะบักสิทธิ์นะเดี๋ยวว่าเตะบักสิทธิ์นะ เออดูว่าแต่ละตัวนี่
ไม่ธรรมดา ผมแล้วที่เป็น
ไปดึงออกดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย
อ้าว
เอาลูกเขา เฮ้ยจับดิจับหน่อยว่าเคลียร์นะ อืมดูจะนาโนเดินเล่นอยู่ตรงนู้น
ไอ้ข้าไปถึงแม่เป็นชั่วโมงเลยเนาะ
เออไม่เป็นไร
เมืองไกลกันหรอกตัว
ไปดูไก่อีกแล้ววะ ถอยชื่นด้วยเนาะ ไปยุ่งยังกับเขาเนี่ยฮะให้เขาเก็บไปนะโอ้ย ไป ขี้ดื้อ ดูดูไปเล่นกับเจ๊ไพเฉยเลย นาโนไปหาจับหูเจ๊ไพแล้ว ระวังนะลูก
ออกวานแล้ว อ่ะบัวด้วย
ชิบอ้าวอะไรลูกเป็นไรลูกขาอ่อนเหรอลูก อยากให้พ่อเล่นด้วยบ้างเหรอฮะ อยากมีคนเล่นบ้างด้วยเหรอฮะลูก เฮ้ ขี้ดื้อ
บัวเทละเบือ
เฮ้
นอนวะ
น้องให้เล่น น้องเหมือนกันอยากเล่นเหมือนกัน
คือวัว
เออคือว่า
คือวัว
แต่ว่า แต่ว่าตัวโตนะฮะ อาจจะ คาดเดคาดเด ชื่ออะไรจะมาดึงขาพ่อทำไมลูกโอ้ยเนาะ
ตอนล่างเลย
โตไหม
มันโหนกมันนูนแค่ละ
นี่
ไอ้มัน
บัว บัวอย่าไปไล่เขาลูก บัวไล่บอกเอ็มเลยครับ มาซินมาเก็บอื้อบัวกัน
บัวขึ้นแล้วบัวขึ้นแล้ว
เอานาโนไปใส่
นาโนแท็ก
ไอ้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  มามามาเก็บมาเก็บเร็ว ถอย เห็นพ่อไหมนี่เกรงใจนั้นด้วย
หนักหนัก นี่หอยกลางกิโลอีก เดี๋ยวนี้ ตามคือเป็นมันแล้วมั้ง
ถอยบัว เหมือนห้ามเด็กมาให้ต่อยกันไงไม่รู้
อ๋อ
บัวถอยบัว
หลุดไปดังดอก
อืม
อีกอะ
นี่นี่เก็บไปใกล้ๆนี่
จัดการไปเลย จัดการ ให้นาลง เราขึ้นขี่มันถอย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 เออ
ถอยลูกถอย
มัน
เย่
เก็บเองบ่บัวเก็บเองบ่
เออสิทธิ์บ่นละ เก็บเองไหมห่างกันเก็บเองไหม เก็บไปไม่ต้องสนใจเก็บไปอย่างเดียว เก็บไปเลย พ่ออย่าหามแม่ ไปก่อนร้อยร้อยกัน ร้อยดากกัน ร้อยดากบักชิดกัน วันนี้วันนี้ไม่ไกลไอนี่ เอ้ยนะ นี่มาเก็บบอกนี่นี่ เก็บไปเก็บไปอย่าหยอกกัน เฮ้ยเฮ้ย เสร็จไว้คุณร้อยดาวไม่เสร็จ วันนี้วันนี้มาล้างอายนี่มาฟังนี่มาฟังนี่นี่เด็กไม่วะ เสือแดงวะให้ไม่เคยเห็นวะ ผู้ใดวะบานวะ อืมเก็บเก็บกำลังเดิน เดินบางกำลังเอ้ยถอยหลังก่อน สำรวจสำรวจ ซิดเก็บไปซิดจะเล่น
นี่นี่เก็บผีเลย
เออบัวบานบัวบานกวนมากเลยนะครับ
ลังโอ้ยโอ้ย
ลูกชาย อืม เออ เออ ฮึบ ฮึบ บัวบานเดินมาสำรวจแล้ว ใครวะ
ออกทวีปแล้วประมาณ
ไม่เคยเห็นว่ะบักกันนี่ไหม มันจับดากมันกันนะว้ายสายเลี้ยงมาลูกมาแมน อยากซูนคิงเฮ้ย อยากซูนคิงดูดูมือดูมือดูมือ
ให้ขี่วะ ไม่ดินแล้ว
อืมถอย
จุกออกไปจะไม่ติดขี่
เออดูมือมือเอ็มมันนี่มาถอย เดี๋ยวมาซูนคิงลูก ลูก
ไปนั่น
เขาไม่ได้เรียกซูนคิง ซูนคิงมันต้องทำแบบค่อยๆ ไปดึงไปพูดพูด อันนี้เองชอบซูนแรงลูก
เอาไง
เอาให้ซาซาหน่อยนะ
กูอ่อยกินแบบ ปวดกินเปลืองมากเลย
ฮะ จับอ้อยดึกไปให้เจ๊ลำพูนหน่อยเฮ้ยดึกพนะจับอ้อยเครื่องไปหน่อย ให้เจ๊ลำพูน เฮ้บัว เบาได้เบาลูกบัว เออวันนี้เอ็มวันนี้เอ็มวันนี้มาใกล้ไอ้เดี๋ยว เอาซิดเก็บซิดเออ เอ็มไม่หยอกแน่เดินไปเดินมาดู เสียงอะไรวะตกใจหมด ซิดเก็บไปซิดไม่ต้องสนใจบัวบาน เก็บไป ดูดู ดู ว่าอะไรจะไปสนใจ เดินออกมาเดินออกมารีบเก็บ ฮึบโอ้โหมัน เอาละเอาละเร็วอย่าอย่าไปอยู่มุมอย่าไปอยู่มุม <laughs> สินค้าออกไปแล้ววันนี้วันนี้เขาว่าไหม พระจะเอสิทธิ์ไปไหนมาล่ะ เฮ้ยเฮ้ยดูหน้าตาสงสัยเสื้อแดงนี่ใครวะ ไอ้หนุ่มเสื้อแดงนี่ใครวะ นาโนนี่ เออไม่ชอบไอ้เดชไอ้ไอ้หนุ่มเสื้อเหลือง เสร็จยัง
เดี๋ยวละ
เออเอาแล้วจะจะมาจับตะขอด้วยเอามานี่มานี่ไม่ใช่เสียเอามานี่เอามานี่ไม่ต้องใส่แล้ว ไม่ต้องถือ เอามานี่เอามานี่เออไม่ต้องถือไม่ต้องถือ เอ้ย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เอามานี่เอามานี่เอามานี่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่งกันแย่งกันแย่งกันอยู่ไม่ไม่ได้หรอกอีกไว้ใจไม่ได้ เออเด็กๆมาดึกอ้อยเลยสิ มาเคลี้ยงอ้อยเลย ไปหาเจ๊ลำพูน บัวบานออกมาแล้ว อืม เออดึกไปให้ให้เจ๊ลำพูน เคลี้ยงนะครับเคลี้ยงดึกเป็นภาษาอีสานครับ
พุ่งแล่นพุ่งแล่นพุ่งแล่นบอกเลยยัง
ถอยบัวถอย โอ้จะไปกวนเขาทำไมอ่ะลูกไม่กินเขาก็จะเคลี้ยงไปให้ เจ๊
แล่นพุ่งแล่น
ลำพูนอยู่ฝั่งนู้นครับ
พุ่งแล่นพุ่งแล่น
เฮ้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 ตาเองมันดูซื่อๆนะ อย่าลูกอ๋อถือเครื่องเลย เด้อเล่นกับเขาตลอด โอ้ เย้บักบักบัวไหม คิดดื้อดิไหม
ด่าหรอใช่ด่าหรือเปล่า
ไปเครื่องไปเครื่องไป บักกอกแล้วนี่บักกอกใส่หัวแล้ว
ผมว่า
เออดูเครียดให้พ่อนะ พ่อไม่ยอมปล่อยเล่นนะเครียดครับเดินไปเดินมา
จีนเราพูดมาจีนให้บุญเปล่าพอหรอ
เออไปให้ลำพูนนี่แหละให้นาโน่กินหน่อยไปแล้วระวังสางนะระวังโดนช้างด้วย เออเครื่องไปเครื่องไป โอ้ของชื่นก็เยอะน่ะ เอาเร็วเด็กรีบๆบัวบานเดี๋ยวบัวบานอารมณ์บดี เออเดี๋ยวเด็กก็เคลี้ยงไป บัวมาแล้วมาแกล้งแล้ว นี่บัวบอกก็จับพิสิทธิ์หอมแก้มเลย จะตกใจอะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่เดินผ่านเขาก็กลัวแล้ว จริงเหรอลูกไม่ทำอะไรจริงเหรอ จริงจริงนะ เฮ้ยนั่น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 พูดผิดอ่ะเออนักเลงเหรอวะ เอ๊ เอาโยนมา ลูกพี่ ต้องจับงาบัวอันไว้ครับเฮ้ยพ่อจับพ่ออย่าห้าม เฮ้ เอากันดีไหม มึง ดื้อแท้
พุ่งแหลนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
มานี่ เหลียวมานี่ดิ นี่พ่อพ่อจับงาไว้ครับโอ้โหพ่อจับงาไว้ครับยกงาใส่พ่อครับ เอฟ ซี โอ้โหสุดยอดเลย จับงาหน่อย จับงาหน่อยนี่ไม่ได้โอ้โหดูครับโอ้โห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 
ผมอยากให้เจ๊ครับ ว่าเจ๊ครับ
มาขี้ดื้อมาขี้ดื้อ จับนิดจับหน่อยอย่ามาจับ อย่ามาจับเสียอย่ามาจับ อย่ามาจับเฮ้ยอย่ามาจับเฮ้ย อย่ามาจับ
มันคือแปลงฉันมัน
เอากินบ่
อย่ามาจับสิอย่ามาจับ จับนิดจับหน่อยก็ไม่ได้นะ
โยนปันปูเอื้อ
โอ้มาขอสั่ง
เอื้อบึงโยนสองอันละดิ
เอาเรื่อยๆๆฝ่าโยน
ไก่นี่เลย อันนี้มาแล้วนะ
มาแล้ววะ เสร็จจากคนเก็บอึแล้วต้องมาเจอ
คนกวาด
คนเก็บกวาดอีกนะครับผมนี่โอ้ย มันจะมันหลายสาขาจริงเลย โอเคนะครับเดี๋ยวรอ คนเก็บอึก่อนนะฮะสวัสดีครับ